สำหรับช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ร้านตัดผมที่ไหนก็ไม่เปิด เรามาตัดผมกันเองเลยดีกว่า แต่ว่าเราจะซื้อแบบไหนดี ลองดูคลิปนี้กันเลยค่ะ
อย่าเพิ่งออกจากคลิปนี้นะครับ อันนี้ยังมีให้ดูอีกนะครับ
โอเค อันนี้อะไรคะ <laughs> อันนี้ผ้าคลุม อันนี้เป็นชุดของชุดกรรไกร อันนี้คือไว้อะไรอ่ะ
ไข่จะเป็นไข่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
ไข่ตรงเนี้ยมันจะมีปรับ
อ๋อปรับ แกะได้ไหม ขี้เกียจเก็บ
ได้
อันนี้เป็นกรรไกรธรรมดาเนาะ อันนี้ โอเค อันนี้ ไม่ช่วยหยิบเหรอ อันนี้ซอยวะ
อืม
อันนี้อะไร ให้ดูหน่อยยกหยิบมา
นี่ที่ลอง
อ๋อมันมีอะไรเนี่ย ปารีส มิลาน คืออะไร โตเกียว นิวยอร์ก งี้ด้วยเหรอ
อืม
โอเค แล้วอันนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ เคน ชื่อ Japanese Quality เลยนะ เซตนี้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เอาพูดได้ รีวิว
ไม่เอา
ไหนมาดูในกล่องมีอะไรนะ อันแรกหยิบสิ ไอ้ก็
ไม่ มันจะมีเบอร์มีเบอร์แบบ มีเบอร์ จากแถมนี่ มีที่ปิดเรียบร้อยนะครับ
มันถือตรงนี้ไหม
เดี๋ยวทดสอบเสียงนะครับผมเสียงเบามาก
มี เสียงเบามากเลยเหรอ
เออ
เป็นอันนี้ไม่ใช่ไร้สายเนาะ
มันจะทนกว่าไร้สาย
อ๋อร้านบอกมาว่าอันนี้จะทนกว่าพวกไร้สายนะคะ
ถ้าไอ้พวก
อันนี้เราเลยตัดสินใจซื้อแบบมีสายมา
เบามาก
ฟังเสียงกัน ขอปิดเสียงพัดลมสักครู่ ฟังเสียง เปิดยัง เสียงเบามากเลยเนาะ
ไม่มีเสียงเลยเห็นไหม แต่จะลองจับดูแล้วเกรดแบบอันนั้นมากเห็นไหม
สั่น อุ้ยแต่สั่นเยอะอยู่ แต่ก็สั่นเนาะสั่นแบบ
สั่นแต่เบาๆ ความถี่ ถาม
แต่ก็ไม่เงียบสักทีเดียวไหม
กูก็ต้องไปดูก็เงียบเงียบก็นี่ถือว่า
วันนี้ป๊าป๊าจะ
ก็ถือว่าเงียบแล้ว
เงียบ
ตัดผม
ใช่ไหม
ถือว่าเงียบแล้ว
ให้เอเป็กเอาใจช่วยกันด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ผมของผมมันจิ้มหูจนผมเสียบมากครับ
นี่แต่งแค่ผมนะครับเราไม่ได้มาตัดอะไรกันจริงจัง
เลยต้องตัดข้างๆออกนะครับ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 
แนะนำตัวหน่อยครับชื่อน้องอะไรครับ น้องอะไร
มันแน่นคอ
แอกแน่นไปแน่นปึกเลย
เอาแล้ว ไม่ให้ผมเข้าคอไง
แน่นเป็นรอยเลยหูดูสิ โอ้โห
เบายัง
เราขึ้นนิดเดียว
แค่นั้นแหละลูก
น้องอะไรคะ
มันคันมันเล่นอยู่เลย
เนี่ยเป็นอย่างมันก็ต้องแน่นนิดนึงเดี๋ยวผมมันเข้าลูก
เดี๋ยวผมมันลง หูขาดนะยาย
อย่าไปดึงนะอย่าไปดึงนะนะมือล้วงนะ
เบอร์อะไรคะ
มันนี่ไม่รู้เบอร์3มั้งครับ
โอ้ยคมกริบเลย
เบอร์ 3
ดังจี๊ดเลย
แล้วก็จีหู
เสียงค่อนข้างเงียบเลยนะคะยี่ห้อนี้
โอ้
คุณยายเชียร์ครับ
เก่งมาก
อย่าก้มสิลูก
เออพิงอย่างนั้นแหละลูกพิงอย่างนั้นนะเออ เอออย่างนั้นแหละลูกเออตัดผมก็ต้องเห็นแบบนั้น
ไงบ้างนะ
โควิด ตอนนี้
โอเค
เช็คก่อนนะเดี๋ยวว่าไป เจ็บไหมลูกเจ็บบอกอุ้ย
โอ้โห โอ้โห
อุ้ย
ศูนย์
อันนี้เบอร์อะไร
เบอร์ศูนย์
ต้องถ่ายไอ้นี้แล้วแอค อันนี้เบอร์อะไร
เบอร์ศูนย์ ใช่ไหม
เบอร์อะไรตอบสิ
เบอร์1มั้งไม่รู้ เบอร์ครึ่ง
ตายแล้ว
ไม่เป็นไร
อุ้ยเจ็บเปล่าลูก
จักรจีมากกว่าใช่ไหม
จีหรือเจ็บพูดเลย
เขียว
แอกอะไร
โอ้พอ
เอ้ยไปอยู่เฉยๆสิลูก
เป็นไรเป็นไรพูดสิลูกเป็นไร ถ้าเจ็บบอกเลยนะลูกนะ ที่รักมันต้องเบอร์ที่มันอันนี้มันเตี้ยไปปะเนี่ย
นี่แค่นี้พอ ยังไง นะโป
แล้ว slope อ่ะนะไม่ slope เลยเธอ
ใจเย็นๆสิ
ต้องเปลี่ยนอีกเบอร์นึง แอดก็ต้องเอาเบอร์ที่มันนั่นกว่านี้อีกหน่อย
ฉันเล็มมือนี้ก่อนค่อยแต่งไง
ปกตินะคะพ่อกับลูกไปตัดผมกันร้านธรรมดาธรรมดานะคะ อยู่ที่ 150 บาท 2 คนก็ 300 บาทค่ะ
คืออะไรลูก
เป็นไงฝีมือพ่อผม
เราซื้อชุดนี้มาราคา 2,800 บาทนะคะ เราลองหารดูเนาะกับ 300 บาท ก็ตกว่าตัด 10 ครั้งก็คุ้มแล้วค่ะ